สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงค่ะแอปเปิลค่ะ
สวัสดีครับ คุยข่าวบันเทิงครับเต้ยนะครับ
อยู่กับเราสองคนเหมือนเคยค่ะ คุยข่าวบันเทิงตรงกับวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมนะคะ
ถูกต้องครับ
มาเริ่มต้นคุยข่าวบันเทิงแรกกันสักนิดนึงค่ะพี่เต้ยค่ะเพราะว่าสัปดาห์หน้านะคะเป็นอีกหนึ่งวัน
ครับ
มีอีกหนึ่งวันที่เป็นวันสำคัญทางโลกนะคะสำหรับวันวิสาขบูชานะคะ
ครับ
วันนี้ค่ะเรามีภาพบรรยากาศของงานนะคะห้างสรรพสินค้าซีคอนสแควร์แล้วก็ซีคอนบางแคค่ะเขาขอชวนอิ่มบุญครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ในงานนะคะวิสาขบูชามหามงคลสักการะพระบรมสารีริกธาตุจากนานาประเทศทั้งหมดเนี่ย10 ประเทศด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยศรีลังกา
อืม ครับ
พม่า อินเดีย เนปาล ลาวนะคะ กัมพูชา จีน ทิเบต แล้วก็ภูฏานนะคะ
ครับ
มาให้ชาวพุทธนะคะ ได้ไปร่วมกันสักการะแล้วก็เวียนเทียนทุกวันนะคะโดยเริ่มนะตั้งแต่วันที่
ครับ
9 ที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 13 คือวันอังคารหน้านี้ที่จะถึงนี้นะคะที่ซีคอนนะคะสแควร์บางแคแล้วก็ศรีนครินทร์นะคะและในงานนี้นะคะก็อย่างที่บอกไปค่ะ
ครับ โอเคครับ
ก็มีการนะเชิญศิลปินดาราเนี่ยนะคะมาร่วมกันนะคะรับรางวัลนะคะเรียกว่าเป็นการรับประทานเกียรติบัตรนะคะทูตพระพุทธศาสนาวิสาขบูชาโลกนะคะ 2557 นะคะที่นำโดยน้องเจมส์จิรายุของเราหนุ่มเป้อารักษ์นะคะ
อืม โอ้โห อืม ครับ
แล้วก็ยังมีใครอีกคน
คุณบอมธนินโอ้โห
น้องบอมธนินก็มาร่วมด้วย
เดี๋ยวบอกซีคอนสแควร์ห้างแทบแตกนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
โอ้โห
เจมส์จิเดินออกมานี่นะคะพระนั่งอยู่สะดุ้งเลยค่ะ เสียงกรี๊ดดังมากเลยนะคะอ่ะมาอัพข่าวของน้องเจมส์สักนิดนึงนะคะเขาบอกว่านะ
เอออ่ะ
มีข่าวออกมาว่านะ มีคนเอาทิชชู่ที่น้องเจมส์เนี่ยซับเหงื่อเนี่ยนะคะไปประมูล
ครับ
น้องเจมส์
ไป ปาซับเหงื่อเจมส์จิไปประมูล
ใช่ ถูกไม่รู้ซับตรงไหนแต่เอาไปประมูล
เออ
น้องเจมส์นะคะรู้สึกยังไงบ้างคะแล้วกลัวไหมคะว่านอกจากทิชชู่แล้วเนี่ยที่เอาไปประมูลเนี่ยมันจะกลายเป็นของชิ้นใหญ่เช่นของรักของห่วงของน้องเจมส์กางเกงในอะไรประมาณแบบนี้
เออเออเออ ครับ กางเกง underwear หรืออะไรอย่างงี้อ๋อเสื้อกล้ามหรืออะไรอย่างงี้เออ
เอาประมาณแบบนี้กลัวไหม
รองเท้าถุงเท้าเอาหมดไหม
ถูกใช่ไม่รู้สิก็เลยถามน้องเนี่ยว่าน้องกลัวบ้างไหมคะแล้วที่สำคัญค่ะมันมีข่าวออกมาว่า
<laughs> อ๋อ โอเคครับ
น้องเนี่ยนะแอบโทรศัพท์กลับไปหาหวานใจ
อ
คนเก่าน้องกืวางเนี่ยจริงเท็จแค่ไหนเดี๋ยวเราไปฟังน้องเจมส์เขาตอบค่ะ
ม อ๋อ ครับ
ครับก็ <laughs> ผมไม่รู้สึกอะไรก็อ่านแล้วก็สนุกดีครับสนุกสนุกเป็นในแนวทางตลกมากกว่า จริงเหรอพี่เขาข้อมูลกันที่ไหนเหรอผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับก็แล้วแต่คน ที่ชื่นชอบเหมือนกันครับก็อันนี้ก็ไม่ทราบได้แต่ว่าพออ่านแล้วก็รู้สึกว่าผมว่าทุกคนก็คงได้ผมอมยิ้มนะอ่านแล้วก็สนุกตลกตลกดีครับครับก็อยากให้เป็นถึงนั้นเลยครับก็ผมก็พูดอะไรไม่ได้เนาะว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็แล้วแต่บุคคลมากกว่าครับว่าเขาจะประมูลไหมหรือว่าเขาจะเอาไปทำอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยครับนั่นสิครับแต่ว่าก็ต้องฝากคนที่จะไปประมูลด้วยก็อยากฝากเรื่องของวิจารณญาณด้วยครับว่าสมควรหรือไม่สมควรอะไรอย่างเงี้ยครับผม จริงจริงจริงๆแล้วผมเคยประมูล ชุดที่ถ่ายโฆษณาครับทุกตัวแล้วก็ได้เอาประมูลแล้วก็ได้นำเงินไปมอบให้มูลนิธิแล้วครับช่วงแรกๆแล้วก็ถ้ามีโอกาสยังไงผมก็ นำของส่วนตัวผมเนี่ยแล้วก็เอาประมูลแล้วก็เพื่อช่วยสังคมอยู่แล้วครับปกติ จริงๆแล้วก็ระวังตัวอยู่แล้วครับแต่ก็คงไม่ถึงขนาดที่ต้องแบบว่าถึงขั้นวิตกกังวลอะไรขนาดนั้นครับ ผมสนุกมากกว่าครับได้อ่านนะคือเพราะว่าผมไม่รู้ว่าจริงแล้วมันเป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องแบบเรื่องมโนขึ้นมาอะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกขำมากกว่าก็ไม่ครับไม่มีครับ ได้มีโอกาสได้ถ่ายหนังด้วยกันครับก็เป็นพี่น้องกันครับตอนนี้ ว่างจริงครับ ว่างจริงเลยไม่ได้มีห้ามขนาดนั้นครับไม่ห้ามขนาดนั้นครับแต่ก็พยายามทำงานให้ดีที่สุดก็เลย ไม่ค่อยได้คิดเรื่องพวกนั้นมากกว่าครับ
ก็อย่างที่น้องเจมส์บอกแหละค่ะว่าเห็นแล้วนะคะว่ามีคนเอาทิชชู่ของเขาเนี่ยไปประมูล
ครับ
น้องก็บอกว่าผมเนี่ยก็ไม่รู้สึกอะไรอ่ะแล้วก็สนุกดีเป็นแนวตลกขำๆมากกว่า
ครับ อืม
พี่ก็เลยถามต่อว่าน้องเจมส์อ่ะนอกจากทิชชู่แล้วถ้าเกิดมันเป็นอย่างอื่นเช่น
ครับ
underwear หรือของรักของห่วงของน้องล่ะน้องจะรู้สึกยังไงน้องก็บอกว่าอย่าคิดแบบนั้นเลยครับพี่ผมก็กลัวเหมือนกัน
เออ ครับ เออแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเจมส์จิเตรียมผลิตนะฮะโรงงานกระดาษทิชชู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็มาซับทั้งวันเลยครับนะขายเองเลยแบบถูก
เสียวๆเหมือนกัน นะ
สุขขณะ
ไม่รู้ว่าเอาไปมูลเท่าไหร่แต่บอกพี่เที่ยวแล้วกันนะจ๊ะครั้งหน้าจะทิ้งพี่จะได้เก็บบ้างนะคะไม่ได้เก็บมาดมเองนะเก็บไปประมูล
เออ ครับ โอเคไปขายใช่ไหมฮะโอเค
<laughs> นะส่วนที่มีข่าวว่าน้องเจมส์เนี่ยนะคะโทรศัพท์ไปหาน้องกวางเนี่ยแฟนเก่าเนี่ยจริงไหมเขาบอกว่าอันนี้ผมไม่เคยโทรเลยนะ
อืม เออ ครับ
และตอนนี้นะบอกเลยว่าหัวใจผมเนี่ยยังว่างสนิทเลยครับ
นี่นะฮะเชื่อได้ว่าสาวๆฟังคำนี้แล้วสบายใจยิ้มกันทั้งวันแน่นอนนะครับอ่ะ
ใช่ ค่ะมา
มากันที่หนึ่งหนุ่มหล่อดีกว่าครับคุณบอมธนินนะฮะเจอคุณบอมธนินเนี่ยต้องอัปเดตนิดนึงอย่างที่รู้กันอยู่แล้วก่อนหน้านี้ครับมีข่าวว่าละครคิวบิกนะฮะจะมีภาคต่อออกมานะแต่ว่าล่าสุดแล้วมีข่าวออกมาว่าละครเรื่องนี้จะไม่มีภาคต่อออกมาอีกแล้วคุณบอมรู้สึกอย่างไรบ้างนะฮะและแต่ว่ามีข่าวมาว่าที่ไม่มีภาคต่อเนี่ยเพราะว่ากระแสข่าวของคุณบอมก่อนหน้าที่ออกมามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ ใช่เป็นในทางแง่ลบตลอดเวลาเลย
ถูกต้องนะครับรวมถึงมีข่าวว่ากลับไปคุยกับโฟกัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะ return ไหมไปติดตามกันครับ
เรื่องนี้จริงๆแล้วบอมเองก็ยังไม่ทราบแบบแน่ชัดมากแต่เท่าที่ถามมาก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นตามนั้นครับก็จริงๆโดยส่วนตัวที่บอมเล่นก็บอมเองก็อยากจะให้มีภาค2อยู่เหมือนกันเพราะว่าเวลาเล่นเราก็รู้สึกว่าเราอินกับบทบาทแล้วก็ อย่างในเรื่อง3 4หลายๆคนก็อยากจะให้มีต่อครับคือเรื่องที่ไม่ทำต่อจริงๆเรื่องนี้ผมเองไม่ทราบเหมือนกันก็ต้องอาจจะต้องถามทางถามทางผู้จัดนะครับผมก็ไม่ทราบว่าอะไรยังไงเหมือนกันครับบอมยังไม่ได้เข้าไปถามเลยก็จริงๆบอมรู้สึกว่าเรื่องนี้ถ้าทางอายุก็คือผู้จัดเขาอยากทำต่อเขาก็น่าจะทำต่อหรือว่ายังไงบอมคิดว่า ให้ทางของผู้จัดเป็นคนตัดสินใจดีกว่าครับบอมก็เลยไม่เข้าไปถามครับ ก็ยังไม่ได้ถามทุกคนเลยเหมือนกันครับแต่หลายๆคนเท่าที่ได้ยินมาเขาก็อยากจะให้มีภาค2ครับ กลับไปคุย ก็จริงๆบอมเข้าไปทักแค่เหมือนกับว่าทักทายถามว่าเป็นไงสบายดีไหมมากกว่าก็จริงๆผมก็รู้สึกว่าคือเหมือนกับตอนนี้เขาก็ถึงแม้จะมีเรื่องราวอะไรกันแต่ก็แบบผมเองก็ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรแล้วก็เราก็รู้สึกเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมเพราะว่าอย่างช่วงสงกรานต์ผมก็มีเหมือนกับว่า ไลน์ไปหาคุณแม่ก็แบบว่าอยากจะไปรดน้ำขอขมาคุณแม่อยู่เหมือนกันครับอ๋อณตอนนี้ก็ทักทายธรรมดาครับผมไม่มีอะไรครับเรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้คุยอะไรทุกวี่ทุกวันนะครับผมจริงๆก็ไม่ได้คุยถึงเรื่องนั้นนะครับผมก็ไม่ได้ถามมากกว่าก็จะถามว่าเป็นยังไงสบายดีไหมอะไรอย่างนี้มากกว่า
นะเขาบอกว่าเรื่องนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วที่ยังไม่มีภาคต่อเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วยังไม่ได้คุยกับใครเลย แต่ว่า
ค่ะ
โดยส่วนตัวแล้วนักแสดงทุกคนอยากให้มีภาคต่อนะแต่เรื่องที่บอกว่าที่ไม่มีภาคต่อเนี่ยเพราะตัวบอมเอง
เออข่าวเช้า
มีข่าวเสียหายเยอะบอกจริงๆโอ้ยอันนี้ไม่ทราบจริง ๆเลยครับนะก็แต่ว่ายังไม่เคยคุยกับผู้ใหญ่ด้วยว่าจะมีภาคต่อหรือว่ามันคือมันไม่ใช่หน้าที่ของเรา
ค่ะ คือไม่มีโอกาสได้เข้าไปคุยกับผู้ใหญ่แล้วก็ผู้ใหญ่เองก็ไม่ได้พูดถึงชี้แจงว่าเหตุผลเพราะอะไรว่าทำไมถึงไม่มีภาคต่อ
ใช่ ถูกต้องครับรวมไปถึงที่บอกว่ากลับไปคุยกับโฟกัสยอมรับว่ากลับไปคุยจริง
ค่ะ
ๆ แต่ว่าก็แค่ทักทายปกติ
ค่ะ
คือก็ไม่ได้ไปรื้อฟื้นว่าเฮ้ยฉันขอโทษเธอนะเธอนู่นนี่นั่นไม่ใช่แค่ทักทายปกตินะฮะ
ไม่มีการ return แน่นอน
return เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วโอ้ยังไม่ได้คิดอะไรเลยแค่ทักทายแล้วเขาคุยตอบกลับมาอันนี้ก็ดีใจแล้วนะฮะ
โอ้จ้า1 ใน 5ของผู้หญิงของบอมธนินพี่ก็อยากจะเป็น1
ถูกต้องครับ
ใน 5เหมือนกันนะ
นะดีแล้วที่ว่าน้องเขายกโทษให้อย่าไปแค้นกันเลย
อย่าไปถือสาเลยมันเป็นอารมณ์ของวัยรุ่น puppy love นะจ๊ะอ่ะมาอีกหนึ่งหนุ่มดีกว่าค่ะสำหรับหนุ่มเป้อารักษ์ของเรานะวันนี้เจอตัวหนุ่มเป้ทั้งทีวิหล่อมากตัดผมสั้นแล้วก็หุ่นเนี่ย
ไม่ดีไม่ดี ไม่ดี ครับ
smart ขึ้นนะก็เลยอยากจะรู้ว่าหนุ่มเป้เนี่ยไปทำอะไรมาเตรียมจะมีละครให้เราดูหรือเปล่าเพราะดูหนุ่มเป้เราเนี่ยบึกบึน
ครับ
smart มากขึ้นนะคะแล้วก็เห็นเจ้าตัวเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยเขาจะมีละครเรื่องเลือดอะไรโทษนะคะละครเลือดติดเลือดเขาบอกว่าเรื่องนี้นะคะหนุ่มเป้เนี่ยต้องเล่นบทบู๊เป็นครั้งแรกด้วยเตรียมความพร้อมฟิตแค่ไหนรวมไปถึงภาพยนตร์
ครับ
บอกรายละเอียดได้หรือยังว่าคุณเล่นกับใคร
อ๋อ
คุณอุบไว้นานมากดิฉันอยากรู้อ่ะไปฟังเป้อารักษ์เขาตอบค่ะ
<laughs> ครับ
ก็นี่ครับกำลังจะเริ่มถ่ายละครเรื่องเลือดตัดเลือดครับผม ครับแล้วก็มีภาพยนตร์ที่บอกอะไรไม่ได้ในตอนนี้ฮะ <laughs> ละครก็ตอนนี้ก็ทำหลายอย่างครับเพื่อละครเรื่องนี้ครับผมก็เป็นช่วงเวลาชุบตัวครับไม่ว่าจะเรียนหลายๆอย่างเรียน ยิงปืนชกมวยเรียน แล้วก็พยายามสร้างร่างกายให้แข็งแรง เพื่อเข้ากับละคร ใช่ครับผมแล้วพอดีว่าเหมือนกับว่ายังไม่เริ่มถ่ายสักทีก็เลยมีเวลาฟิตไปเรื่อยๆนะฮะคงจะเริ่มถ่ายเดือนหน้าแล้วล่ะครับผมก็ไม่ใช่ไม่ยอมถ่ายสักทีครับมันเป็นเรื่องราวของ บทมันค่อนข้างจะ ซับซ้อนแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันยังไม่เสร็จเราก็ยังไม่อยากเขาก็ยังไม่อยากเริ่มครับแต่ว่าผมเชื่อว่ามันน่าจะ เริ่มได้ในอีกแป๊บเดียวนี้แหละครับ คู่กับคุณกันกตถาวรครับใช่ครับผมน่าจะเป็นเรื่องแรกที่เรียกว่าเป็นละครบู๊เต็มๆครับ หนังบู๊ด้วยน่าจะเป็นเรื่องแรกครับผม ก็การทำให้ตัวใหญ่ขึ้นฮะ ผมตัวเล็กอยู่แล้วไงครับแล้วมันไปทำให้ตัวใหญ่ขึ้นก็ยากเหมือนกันครับครับผมก็เข้าคอร์สครับแต่ว่าเราก็คงไม่ได้ใหญ่เริ่มมากหรอกครับเดี๋ยวแป๊บนึงจะรีบมาบอกแล้วก็จะบอกแบบว่าบอกหมดเปลือกเลยแต่ตอนนี้ยังไม่ได้รับอนุญาตครับผม ก็เลยไม่อยากจะบอก
ก็อย่างที่หนุ่มเป้เขาพูดเลยค่ะว่าตอนนี้นะเขากำลังจะมีละครเรื่องเลือดติดเลือดนะคะแล้วก็มีหนุ่มกันกตถาวรเนี่ยที่วางตัวไว้เป็นอีกหนึ่งคนที่ร่วมเล่นละครเรื่องนี้ส่วนคนอื่นเนี่ยยังเปิดเผยไม่ได้
ครับ ครับ อืม ครับ
รวมไปถึงเขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่เขาต้องเล่นคิวบูแน่นอนเขาต้องฟิตหุ่นเต็มที่ต้องพยายามออกไปฝึกซ้อมแล้วก็ฟิตตัวเองเข้าฟิตเนส
อ๋อ แต่ว่าจำได้นะคุณเป้อารักษ์ชอบปีนเขาจำลองโอ้โหคนนี้ปีน่เก่งมาก
ใช อาจารย์ก็ปีนไปจะมีข่าวไง
ใช่ใช่ใช่เขาชอบปีนเขาชอบปีน
นะ ส่วนเรื่องของภาพยนตร์ค่ะอุบไว้นานมากวันนี้ก็ยังอุบอยู่ยังไม่บอกนะคะเขาบอกว่ายังบอกรายละเอียดอะไรไม่ได้เลยพี่อุบไว้ก่อนแล้วกัน
ครับ อืม ครับ นี่คือ สรุปแล้วจะได้เล่นป่ะ
ได้เล่นได้เล่น
<laughs> ชัวร์ใช่ป่ะโอเคโอเคโอเค
มีปีนี้มีแน่นอนแต่ขออุบไว้ก่อนทางค่ายยังไม่ให้บอกไงเห็นเขาแง้มๆมาว่าครั้งนี้หนุ่มเป้เราจะประกบคู่กับนางเอก
อ๋อโอเค อ่ะ เจมส์จิอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ นางเอกเซนางเอกที่ทุกคนบอกว่าเป็นดาวค้างฟ้าจริงหรือเปล่าไม่รู้
อ๋อ ดาวค้างฟ้านะฮะโอ้โห
อุ้ยไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดคนนี้
ผมยังไม่ได้พูดเลยคิดไม่ออกด้วย
ไม่มีผลงานมา2 ปีแล้วพี่เต้ยชอบพูดถึงอยู่บ่อยๆ
อ๋อใครเนี่ยอ๋อโอเคนึกออกละ
นะ เอาเป็นว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวติดตามกันได้นะแต่ว่าช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่ค่ะ
ครับ
พวกเราต้องการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่
มาบอกทำไมเราไม่สนใจหรอก
เฮ้ย เห็นแก่ตัวชัดๆไม่รักบ้านเมืองเหรอ
พวกคุณรักชาติก็รักไปสิ แต่พวกเราจะปฏิรูปเกษตรกรไทยให้กินดีอยู่ดีมีอะไรปะ
จะปฏิรูปยังไง ถามหน่อยสิ
ก็ด้วยปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์นี่ไง ได้ผลผลิตดีไม่มีเคมีตกค้าง แค่เนี้ยเกษตรกรไทยก็รวยแล้ว จริงไหมพวกเรา ปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์กับคุณภาพเหนือชั้นระดับสากลกว่า 10 ปีที่เกษตรกรเลือกใช้ สนใจโทร 024415056 024415057 0863419611 0863419613
กลับมาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่ 2 ค่ะกับรายการคุยข่าวบันเทิงค่ะนะคะเรามีภาพบรรยากาศของการบันทึกเทปรายการคนดังนั่งเคลียร์นะคะที่วันนี้นะคะได้สาวสวยอย่างน้องนาตาลีเดวิสนะคะมานั่งเคลียร์มานั่งคุยข่าวนะที่มันเกิดขึ้นนะ
คุยข่าวบันเทิงครับ ครับ ครับ ครับ
ที่เกี่ยวกับการโพสต์ใน IG ของคนคนหนึ่งที่เข้ามาโพสต์นะคะเกี่ยวกับเรื่องที่น้องเนี่ยนะคะเป็นดาราแล้วทำขนมขายเนี่ยไม่อายเหรอก็เลยวันนี้ได้จับน้องมานั่งคุยกันอยากจะรู้ว่าน้องรู้สึกยังไงบ้างที่โดนข้อความแบบนี้นะแล้วน้องตอบกลับไปอย่างไรบ้างแล้วมันก็มีกระแสออกมาว่าที่น้องต้องทำขนมขายเนี่ยเป็นเพราะว่าน้องมีปัญหาเรื่องเงิน
อืม เออ <laughs> เออ อืม อ๋อคือตกอับเอาง่ายๆละครไม่มีเพลงไม่มีผลงานไม่มีอืม
ตกประมาณแบบนั้น ใช่แบบนี้นะคะรู้สึกบั่นทอนใจตัวเองมากน้อยแค่ไหนคะพอมีกระแสแบบนี้ขึ้นมาแล้วน้องนี่คิดอยากจะเปิดร้านไหมเพื่อกลบข่าวนี้
ครับ เอางี้เหรอ
อยากจะรู้ไงเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปฟังนาตาลีเดวิสก็ตอบค่ะ
อ๋อ โอเค ครับ
คือไม่ได้มีเป็นหน้าร้านแต่ว่าขายในออนไลน์ก็ในจะขายใน Instagram กับใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นบราวนี่ค่ะหลักๆคือจะเป็นบราวนี่คือตอนนี้ยังไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเพราะว่าออดี้ไม่ใช่ออดี้ออเดอร์บราวนี่มันเยอะมากก็คือทำได้อย่างเดียวก่อนดีมากคือแบบคนสั่งเยอะมากแล้วก็คือรู้สึกว่าคือด้วยความที่ว่าเราส่ง EMS ได้ทั่วทั่วประเทศอะไรเงี้ยก็เลยมีลูกค้าในคือเขียนกล่องไปรษณีย์นี่ตอนนี้แทบจะครบแบบทุกจังหวัดแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออดีใจที่ทั้งคนกรุงเทพคนต่างจังหวัดก็แบบได้ทานขนมเราหมดคือด้วยความที่ว่าเราอะรับออเดอร์เองเราก็จะคุยกับลูกค้าอะไรเองอะไรเงี้ยแล้วก็ คือมีคนเขาไลน์มาก็เหมือนจะมาถามเรื่องขนมปกตินี่แหละแล้วก็ส่ง นู่นนี่นี่นั่นให้เป็นเหมือนรายละเอียดต่างๆที่เราส่งให้ทุกคนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนประมาณว่าถามว่าแบบเนี่ยมาทำขนมแบบไม่อายเหรอคะน้องนาตาลีอะไรเงี้ยหนูก็แบบ <laughs> คืออะไรแบบไม่คือไม่